สวัสดีครับเปลวเทียนพยากรณ์ในผมอาจารย์นุครับผมจะทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีซึ่งเป็นศาสตร์เก่าแก่มีมานานกว่าพันปีครับโดยในคลิปนี้จะทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีมีนประจำครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่จะไปทำนายดวงด้วยศาสตร์แห่งไพ่ยิปซีนั้นผมขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าการดูดวงในครั้งนี้เป็นการดูดวงโดยภาพรวมๆจะไม่ได้เจาะจงลงลึกเท่าที่ควรหากว่าท่านสนใจที่จะดูดวงแบบเจาะจงลงลึกเฉพาะตัวของท่านเองก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาทางไลน์ของผมได้เลยนะครับเดี๋ยวสักครู่ผมจะขึ้นรายละเอียดไลน์ดีของผมบริเวณจอด้านล่างตรงนี้หากว่าท่านสนใจก็สามารถติดต่อทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ เรามาทำนายดวงของผู้ที่เกิดราศีมีนประจำครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยนะครับซึ่งจะครอบคลุมระหว่างวันที่หนึ่งมกราคมไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดราศีมีนก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบสี่มีนาคมไปจนถึงวันที่สิบสองเมษายนนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตใช้เวลาในการเปิดไพ่สักครู่นะครับ ท่านที่จะดูดวงแบบลัคนาราศีและท่านที่จะดูดวงแบบราศีก็สามารถที่จะชมคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับช่องเปลวเทียนพยากรณ์โดยผมอาจารย์นุนั้นถือว่าเป็นช่องน้องใหม่มากๆเลยนะครับยังคงต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านเป็นจำนวนมากหากว่าท่านเปิดเข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบคิดว่าเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองเป็นประโยชน์กับบุคคลอื่นฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับ ชาวราศีมีนครับดวงของท่านในช่วงระหว่างครึ่งปีแรกของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ไพ่ใบแรกนี้คือไพ่สิบถ้วยนั่นเองนะครับเป็นเรื่องของความรักที่ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ไพ่ใบถัดมาเป็นไพ่สองถ้วยอีกนะครับนั่นก็หมายความว่าความรักของชาวราศีมีนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นจะสดใสมากๆเลยทีเดียวนะครับคนที่เป็นโสดนะฮะจะได้เจอคู่อย่างแน่นอนคนที่คบกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วไม่รู้ว่าจะแต่งงานเมื่อไหร่ท่านจะแต่งงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้อย่างแน่นอนนะครับพูดถึงความรักแล้วผมบอกได้เลยนะฮะว่าชาวราศีมีนนั้นความรักของท่านดีสุดๆเลยนะครับในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คราวนี้มาคุยกันโดยภาพรวมกันบ้างกันแล้วกัน ท่านมีไพ่ The World ไพ่ The World หรือว่าไพ่เทวดาที่ผมชอบพูดนี้นะครับ มีคุณสมบัติหรือว่าลักษณะนะครับคล้ายๆกับทางด้านของไพ่ The Sun ไพ่ The Sun นั้นอาจจะให้คุณที่สูงกว่า แต่ว่าไพ่ The World นี้ก็ไม่ธรรมดาด้วยเช่นกันนะครับ ถ้าพูดถึงไพ่ The World ผมหมายถึงว่าชาวราศีมีนในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ท่านมีเทวดาปกปักรักษาคุ้มครอง ดังนั้นอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ นี่นะครับ ก็จะมีไม่มากนั่นเองนะครับสำหรับในช่วงของครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับ ไพ่ The World นี่นะครับยังหมายความว่าชาวราศีมีนบางท่านนั้น อาจจะเจ็บป่วยมานานอย่างนี้นะครับผมไปหาหมอมาหลายที่แล้ว ทานยามาหลายอย่างแล้วนะครับ ก็ไม่หายสักทีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ พอมาถึงในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น ร่างกายของท่านนั้นจะค่อยๆกลับฟื้นคืนดีขึ้นนะครับ อาจจะได้เจอหมอที่มีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับโรคของท่าน แล้วก็อาจจะได้ยาที่ถูกกับโรคของท่านอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ จึงทำให้ร่างกายของท่านนั้นค่อยๆดีขึ้นนั่นเองนะครับ ผมสุขภาพร่างกายของท่านจะดีขึ้น แล้วก็สุขภาพของจิตใจของท่านในช่วงของต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าดีมากๆเลยนะครับ ชาวราศีมีน ไพ่ The World นี่นะครับจะทำให้จิตใจของเรานั้นโล่งสบายนะครับ การงานต่างๆนั้นก็ไม่ได้มีอุปสรรคมากมายที่จะส่งผลทำให้เรานั้นต้องเครียดมากๆ เครียดหนักๆ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับ บางสิ่งบางอย่างที่เราแก้ไขไม่ได้ มีไพ่ The World แล้วอาจจะทำให้มันมีทางออก มันมีทางแก้ไขนั่นเองนะครับ ดังนั้นตัวท่านนั้นก็จะรู้สึกว่าในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้น จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนั่นเองนะครับ ความเครียดก็จะน้อยลง ความวิตกกังวลต่างๆ ก็จะน้อยลง อาจจะมีอยู่บ้างนะครับสำหรับไพ่ใบนี้คือไพ่สี่ถ้วย อาจจะมีความหงุดหงิดอยู่บ้างว่าบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจเราอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ท่านที่มีลูกน้องมีลูกจ้างมีบริวาร บางทีอาจจะทำงานไม่ถูกใจเรา หรือแม้กระทั่งตัวเราเองนี่นะครับ บางทีเราก็ยังไม่พอใจกับการกระทำของเราด้วยซ้ำไปอย่างนี้เป็นต้นนั่นเอง อันนี้ผมถือว่าเป็นพื้นฐานความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์เรานั่นแหละนะครับผมที่ทุกคนย่อมจะมีอยู่นะฮะสำหรับถ้าเป็นเรื่องนี้ คราวนี้นะครับเรามาคุยกันว่า ไพ่ใบนี้นะครับไพ่ Page of Wands เนี่ยหมายความว่าชาวราศีมีนนั้น ท่านจะมีความกระตือรือร้นในการทำงานมากขึ้นนะครับ ในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นมันเหมือนกับว่าเราคล้ายๆกับจะหมดไฟอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอมาถึงในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยมันเหมือนกับว่าเราได้ไปชาร์จแบตนั่นเองนะครับ มันเหมือนกับว่าเราได้ดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง ร่างกายของเรามันสดชื่นกระปรี้กระเป๋าขึ้น หัวใจมันพร้อมที่จะลุยกับงาน ไม่ว่างานนั้นจะหนักเบาเพียงใด ท่านจะต่อสู้นะครับแล้วท่านจะประสบผลสำเร็จอย่างงดงามด้วยส่วนไพ่ใบนี้นั้นอาจจะหมายความว่าตัวชาวราศีมีนเองนี่นะครับอาจจะไม่ได้อยู่ในบ้านเกิดเมืองนอนของตัวเองอาจจะได้เดินทางไปทำงานอยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดไปมีครอบครัวอยู่ต่างพื้นที่ต่างจังหวัดหรือบางท่านมีโอกาสที่จะได้ไปทำมาหากินอยู่ต่างประเทศด้วยนะครับสำหรับไพ่ Page of Wands จะเป็นในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่ Page of Cups นี่นะฮะ ลูกน้องบริวารบุตรบริวารของท่านนี่นะครับจะดีมากๆเลยนะครับชาวราศีมีนจะนำพาเรื่องราวดีๆมาให้กับตัวเราบอกสอนอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะทำตามแล้วก็จะทำได้ตามวัตถุประสงค์ที่ท่านได้ตั้งเป้าเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นลูกน้องของท่านนั้นจะมีความซื่อสัตย์และที่สำคัญก็คือจะช่วยงานท่านดีมากๆส่วนคุณพ่อคุณแม่นะครับที่มีลูกคนนี้มีเด็กคนนี้ก็ถือว่าเป็นเด็กที่น่ารักชอบอยู่บ้านนะครับไม่ชอบไปไหนนะฮะชอบอยู่บ้านนั่นเองนะครับผมแล้วก็บอกสอนอะไรเขาก็เชื่อฟังนั่นเองนะครับไปโรงร่ำโรงเรียนก็ไม่โดดเรียนหนีไปเที่ยวอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เลยนะครับจะนำพาซึ่งเรื่องราวดีๆนำพาเรื่องราวที่สบายใจมาให้กับคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ก็ถือว่าดีมากๆส่วนไพ่ Judgment นะครับสำหรับท่านที่ทำงานราชการนะครับโดยเฉพาะยิ่งท่านที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านของข้าราชการฝ่ายปกครองคนหมู่มากเช่นทำงานเกี่ยวกับทางด้านของการเป็นผู้พิพากษาการเป็นอัยการการเป็นทนายหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับกฎหมายที่อยู่ในกระทรวงยุติธรรมนี่นะครับผมบอกได้เลยว่างานของท่านนั้นจะมีความโดดเด่นมากในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะครับและตัวท่านเองนั้นจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำงานอะไรก็ตามแต่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากส่วนท่านที่ทำงานในสายงานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการเป็นสถาปนิกนักออกแบบโครงสร้างงานที่แบบสลับซับซ้อนงานที่ค่อนข้างที่ต้องใช้ความละเอียดนะครับจะดีมากเลยใครที่ทำงานในสายงานด้านนี้สำหรับชาวราศีมีนนะครับรวมไปถึงท่านที่ทำงานเป็นฝ่ายบุคคลทำงานเป็นนักบัญชีอย่างนี้นะครับจะดีมากๆเลยสำหรับไพ่ใบนี้ท่านจะมีความเจริญก้าวหน้างานการของท่านนี่นะครับผมเมื่อเข้ามาแล้วท่านก็จะสามารถทำได้แล้วก็ผลงานก็ออกมาดีด้วยอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับบางทีนะฮะงานที่ท่านได้มานั้นน่ะแม้ว่ามันจะมีปัญหาและอุปสรรคท่านก็จะแก้ไขได้แต่โดยส่วนมากแล้วนะครับถ้ามีไพ่ The World ก็หมายความว่าท่านจะได้งานที่แบบไม่ยากเท่าไหร่นั่นเองนะครับทำแป๊บเดียวก็เสร็จทำแป๊บเดียวก็เสร็จอย่างนี้นั่นเองนะครับเจ้านงเจ้านายก็เห็นผลงานของท่านงานออกนั่นเองนะครับผมแหมเยี่ยมจริงๆเลยนะฮะสำหรับไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ใบนี้นะครับผมคือไพ่สามไม้เท้านะครับไพ่สามไม้เท้านี่หมายความว่าชาวราศีมีนนะครับที่ตกงานว่างงานในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยท่านจะได้งานใหม่นะครับงานดีกว่าเดิมด้วยนะฮะรายได้ดีกว่าเดิมมั่นคงกว่าเดิมด้วยนะครับซึ่งถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีมีนและนอกจากนั้นไพ่ใบนี้ยังหมายถึงท่านจะได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับบางท่านนี่นะครับที่ทำงานในภาคเอกชนก็จะมีการได้รับการโปรโมทนะฮะเลื่อนตำแหน่งขึ้นเป็นระดับที่สูงขึ้นแน่นอนนะครับความรับผิดชอบก็มากขึ้นเมื่อความรับผิดชอบมากขึ้นการเงินต่างๆมันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับสรุปโดยรวมแล้วก็คือการงานของท่านนั้นจะมีความเจริญก้าวหน้ารุ่งโรจน์อย่างแน่นอนนะครับส่วนบางท่านนี้นะครับผมอาจจะได้กลับไปบ้านนะฮะไปดูแลธุรกิจร้านค้าที่คุณพ่อคุณแม่นะครับเคยทำมาตอนนี้ท่านจะไม่ไหวแล้วล่ะท่านอยากจะพักผ่อนแล้วอายุก็มากแล้วอยากจะให้ตัวท่านนั้นไปสานต่อทางด้านของการค้าการขายธุรกิจจากทางบ้านตัวท่านเองก็จะทำได้ดีด้วยนะครับผมสำหรับไพ่ใบนี้นั้นท่านจะประสบผลสำเร็จและก็มีคุณพ่อคุณแม่นะฮะคอยเป็นที่ปรึกษาให้อย่างนี้นะครับยิ่งไปได้สวยเลยสำหรับไพ่ใบนี้ต้องบอกอย่างนั้นเลยนะครับสรุปรวมแล้วนะฮะถ้าเป็นเรื่องการงานของชาวราศีมีนผมบอกเลยนะครับว่างานของท่านจะดีมากคนที่ว่างงานตกงานก็จะได้งานใหม่คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องงานท่านก็จะมีทางออกทางแก้ไขจิตใจของท่านก็จะมีความสุขสุขสบายนั่นเองนะครับผมคนที่อยู่ในวงงานต่างๆนี่นะฮะก็ถือว่าเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีมากๆเลยนะครับผมไม่มีการกลั่นแกล้งกันนะครับไม่มีการเล่นการเมืองกันอย่างนี้เป็นต้นถือว่าบรรยากาศที่ทำงานดีมากๆเลยนะครับชาวราศีมีนในช่วงของครึ่งแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับและอีกอย่างนะครับไพ่ The World นี่ยังจะป้องกันเหตุร้ายๆต่างๆนะครับที่จะเกิดขึ้นกับตัวท่านโดยไม่คาดคิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆนี่ถ้ามีไพ่ The World นี่นะครับผมถ้าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุนั้นก็จะ soft ลงเบาลงอย่างนั้นนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องของการเงินกันบ้างชาวราศีมีนอาจจะไม่มีไพ่การเงินที่เด่นชัดนะครับแต่ว่าท่านมีงานทำแน่นอนนะครับเมื่อมีงานท่านก็จะมีรายได้ที่ดีการจับจ่ายใช้สอยต่างๆของท่านก็จะสะดวกขึ้นนั่นเองนะครับผมแต่ว่าท่านอาจจะไม่มีโชคในการเสี่ยงดวงท่านอาจจะไม่มีเงินก้อนใหญ่แบบมาหล่นทับปุ๊บปั๊บอะไรประมาณนี้แต่การค้าการขายของท่านนั้นไปได้นะครับผมการงานของท่านก็ไปได้อย่างนี้ผมก็ถือว่าท่านจะมีความสุขอีกรูปแบบหนึ่งนั่นเองนะครับเพียงแต่ว่าท่านที่ชอบเสี่ยงดวงนี่นะครับอาจจะไม่มีโชคไม่ถูกรางวัลใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแต่ว่าจิตใจของท่านนั้นจะมีความสุขจริงๆนะครับ ถ้าเป็นดวงเรื่องของความรักนี่นะครับผมบอกเลยนะฮะว่าราศีมีนนี่นะครับเป็นราศีที่มีความโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องของความรักมากๆเลยนะครับในช่วงของครึ่งปีแรกของปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าไพ่ใบแรกของท่านก็คือไพ่สิบถ้วยเป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดในสำรับนะครับรองลงมานะครับผมก็เป็นไพ่สามถ้วยอันนี้ก็เป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดแล้วมีไพ่ The World ด้วยนะครับมีไพ่ Queen of Cup ด้วยเนี่ยผมบอกอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับว่าความรักของท่านนั้นดีจริงๆท่านที่ไม่ได้เจอคู่ไม่มีคู่นะครับโสดมานานท่านจะเจอคู่ในปีนี้แหละปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับและสามารถที่จะพัฒนากลายเป็นแฟนกันพร้อมที่จะตกลงปรงใจนะครับสร้างครอบครัวด้วยกันหลายๆท่านนะครับที่คบกันมาได้สักระยะหนึ่งแล้วท่านพร้อมที่จะตกลงปรงใจนะครับอย่างไพ่สองใบเนี่ยนี่คือไพ่สิบถ้วยแล้วก็ไพ่สามถ้วยท่านมีโอกาสที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันงานมงคลจะเกิดขึ้นกับชาวราศีมีนอย่างแน่นอนในช่วงครึ่งปีแรกนี้นะครับเตรียมไว้เลยนะฮะว่าญาติพี่น้องเพื่อนๆนี่นะครับเตรียมตัวได้เลยนะครับว่าเพื่อนของท่านนั้นจะต้องมาแจกการ์ดสีชมพูให้กับตัวท่านอย่างแน่นอนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ความรักสมหวังนะครับลงเอยแล้วก็ที่สำคัญก็คือชาวราศีมีนถ้าได้แต่งงานในช่วงครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นจะเป็นความรักที่มั่นคงยั่งยืนนะครับอยู่ด้วยกันจนถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมือง จะทะเลาะกันยังไงก็ตามแต่ในช่วงของชีวิตนั้นจะไม่มีคำว่าเลิกรากันนะครับทะเลาะกันงอนกันหนึ่งวันสองวันก็กลับมาคืนดีกันในลักษณะแบบนี้นั่นเองนะครับและไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่หกถ้วยบางท่านที่เลิกรากันไปเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะกลับมาคืนดีกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นประเภทลมพัดหวนนั่นเองนะครับอาจจะด้วยความไม่เข้าใจอาจจะเป็นเรื่องของการงอนกันแยกย้ายกันไปเลิกรากันไปนะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นก็จะหวนกลับมาคบกันคืนดีกันมีความเป็นไปได้มากเลยนะครับและนอกจากนั้นท่านที่มีเพื่อนนะครับที่ไม่ได้เจอกันนานเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนแก่ไม่ได้เจอกันเป็นห้าปีสิบปีท่านมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนคนนี้โดยบังเอิญนะครับในสถานที่ใดที่หนึ่งหรือว่าท่านอาจจะเจอกันผ่านทางด้านของโลกโซเชียลนี่แหละผ่านทางด้านของ Facebook ผ่าน ไลน์ อย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้และไพ่ใบนี้ยังอาจจะหมายความว่าผู้ชายชาวราศีมีนนั้นจะได้แฟนเด็กจะได้เมียเด็กนั่นเองนะครับดวงของผู้ชายชาวราศีมีนพูดง่ายๆก็คือว่าดวงกินเด็กนั่นเองนะครับผมส่วนคุณผู้หญิงชาวราศีมีนบางท่านอาจจะได้แฟนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าอย่างนี้นั่นเองนะครับมีอายุห่างกันห้าปีเจ็ดปีสิบปีหรือว่ามากกว่าสิบปีอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่สี่ถ้วยนี้อาจจะมีอยู่บ้างนะครับสำหรับความรักของบางท่านอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเป็นความรักที่ไม่สมหวังอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับคือเราทุ่มเทความรักให้กับเขาแต่ว่าเขาก็ไม่สนใจเราหรือว่าให้ความรักกลับคืนมาที่ตัวเราเพียงน้อยนิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับผมหรือบางท่านนั้นไปคาดหวังกับแฟนมากจนเกินไปแฟนอาจจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งให้ท่านนั้นไม่พออกพอใจอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ ส่วนไพ่ Queen of Cup นี่ถ้าเป็นเรื่องของผู้หญิงชาวราศีมีนนะครับท่านที่แต่งงานกับผู้หญิงชาวราศีมีนฟังเอาไว้นะครับว่าท่านเป็นผู้ที่โชคดีมากๆเลยนะครับเพราะว่าผู้หญิงชาวราศีมีนนี่เป็นแม่บ้านที่ดีมากดวงแม่บ้านชัดๆเลยนะครับผมจะดูแลคนในครอบครัวทุกคนอย่างดีนะครับอย่างมีความสุขจริงๆบ้านเรือนนี่นะฮะน่าอยู่น่าอาศัยมีการปัดกวาดเช็ดถูเก็บข้าวของต่างๆเข้าที่เข้าทางเป็นระเบียบเรียบร้อยน่าอยู่น่าอาศัยนะครับคนที่เป็นสามีก็สบายใจทำงานกลับดึกๆมาแฟนก็ไม่ซักไม่ไซมีแต่รอยยิ้มมีแต่อาหารการกินนะครับพร้อมเลยนะฮะที่จะบริการท่านนั่นเองนะครับแหมถ้าฟังอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับชักจะอิจฉาคนที่แต่งงานกับผู้หญิงชาวราศีมีนเลยนะครับผมแบบนี้นะฮะ และถ้าเป็นไพ่ The World นี่นะครับถ้าแปลความหมายเกี่ยวกับเรื่องของความรักนั่นก็หมายความว่าท่านจะเจอคู่รักที่เหมาะสมกันที่สุดนะครับต่างคนก็คือต่างเข้าใจกันต่างคนก็คือต่างรักกันนั่นเองนะครับและครอบครัวของท่านนั้นจะมีความสุขมากๆเลยนะครับไพ่ The World นี่นะฮะจะเสริมดวงให้กับท่านในด้านของความรักได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้เรามาเจาะลึกในแต่ละเดือนกันบ้างเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปของการทำนายดวงในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนั้นเราจะมาเจาะลึกในแต่ละเดือนกันนะครับว่าดวงของชาวราศีมีนในแต่ละเดือนนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างเริ่มต้นกันที่ไพ่ Page of Cups นะครับซึ่งอยู่ในตำแหน่งที่หกหมายถึงเดือนมกราคมนั่นเองนะครับเปิดศักราชมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เดือนแรกไพ่ Page of Cups นั้นก็หมายความว่าบุตรบริวารของท่านนี่ได้ดั่งใจจริงๆเลยนะครับท่านมีลูกน้องมีลูกจ้างมีบริวารนี่นะครับลูกน้องของท่านนั้นจะไม่ทำให้ท่านผิดหวังอย่างแน่นอนจะมีความซื่อสัตย์แม้ว่าเขาจะไม่เก่งเรื่องงานแต่เขาก็จะมีความพยายามนะครับจนประสบผลสำเร็จตัวท่านเองนั้นก็จะสบายใจนะฮะการงานต่างๆนั้นก็เป็นไปตามวัตถุประสงค์นั่นเองนะครับและนอกจากนั้นท่านที่มีลูกมีบุตรนะฮะก็บอกได้เลยนะครับว่าลูกของท่านบุตรของท่านนี่เป็นเด็กที่น่ารักมากๆตั้งใจเรียนนำเรื่องราวดีๆสิ่งดีๆมาให้กับคุณพ่อคุณแม่บางทีลูกของท่านนี่นะครับผมอาจจะโตจนมีครอบครัวแยกย้ายออกไปมีครอบครัวแล้วแต่ว่าเขาก็ยังเป็นห่วงเป็นใยพ่อแม่นะครับมาเยี่ยมพ่อแม่บ่อยๆมาถามทุกสุขพ่อแม่โดยตลอดว่าพ่อแม่ขาดเหลืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองคือเป็นห่วงพ่อแม่นั่นเองนะครับถือว่าท่านได้ลูกที่ดีมากๆเลยนะครับพอไปถึงเดือนกุมภาพันธ์นี่คือไพ่จัสติกนะฮะอย่างที่ผมบอกไปเมื่อครู่นี้ว่าท่านที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับข้าราชการนะครับผมเป็นข้าราชการที่อยู่ในสายปกครองคนหมู่มากนะครับอย่างเช่นเป็นผู้พิพากษานะครับเป็นอัยการหรือว่าเป็นนักกฎหมายต่างๆงานด้านนี้นี่จะมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากนะครับหรือว่าท่านที่ทำงานเกี่ยวข้องกับทางด้านของการเป็นสถาปนิกการออกแบบโครงสร้างตึกที่สลับซับซ้อนทำงานในสายการเงินสายบัญชีทำงานในสายของฝ่ายบุคคลนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับบางท่านที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านของ การวางโครงข่ายอินเทอร์เน็ต การวางโครงข่ายคอมพิวเตอร์อย่างนี้นะครับ งานที่ละเอียดรอบคอบนี่นะฮะ บอกได้เลยนะครับว่าสายงานด้านนี้จะดีสำหรับชาวราศีมีนมากๆเลยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ในช่วงของเดือนมีนาคมท่านจะมีไฟในการทำงาน ไม่ว่าจะเจออุปสรรคใดๆก็ตามแต่นะครับ จิตใจของชาวราศีมีนนั้นเกิดความฮึกเหิมพร้อมที่จะสู้กับงานนะครับผมแน่นอนนะครับเมื่อเราตั้งใจเมื่อเรามีไฟนะครับแน่นอนปัญหาต่างๆนั้นมันจะจบสิ้นไปงานของท่านนั้นก็จะเป็นไปตามวัตถุประสงค์และตัวท่านเองนั้นจะมีผลงานที่ดีมากๆถ้าหากว่าเป็นการค้าเป็นการขายธุรกิจของท่านเองนี้ก็ถือว่าท่านจะประสบผลสำเร็จในขั้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับไพ่ใบนี้ถือว่าดีแต่ว่าบางท่านนั้นมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะครับไปนู่นไปนี่ไปท่องเที่ยวอย่างนั้นก็มีความเป็นไปได้เช่นกันสำหรับในช่วงของเดือนมีนาคมนะครับมาที่เดือนเมษายนนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่หกถ้วยหมายความว่าบางท่านที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของความรักโกรธกันงอนกันก็มีโอกาสที่จะกลับคืนมาคบกันใหม่นะครับบางท่านมีโอกาสที่จะได้เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนานมากๆนะฮะและไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของธุรกิจการค้าการขายนี่นะครับก็หมายความว่าท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับพวกขายเสื้อผ้าวัยรุ่นของใช้วัยรุ่นต่างๆหรือแม้กระทั่งของใช้เด็กเสื้อผ้าเด็กอย่างนี้เป็นต้นนะครับจะดีมากๆนะฮะธุรกิจด้านนี้จะทำเงินจะทำกำไรให้กับตัวท่านได้ค่อนข้างมากนะครับพอมาถึงเดือนพฤษภาคมได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับไพ่ใบนี้อาจจะมีความหงุดหงิดใจสักนิดหนึ่งนะครับการงานของท่านอาจจะไม่ได้เป็นดั่งหวังอย่างนั้นเป็นต้นแม้กระทั่งความรักนี่นะครับผมก็อาจจะไม่ได้เป็นดั่งใจอย่างนี้นะครับท่านจะรู้สึกกังวลใจนะฮะแต่ว่าเป็นชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นเองนะครับเป็นระยะสั้นๆไม่ได้มากนะฮะสำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงเดือนพฤษภาคม มาที่เดือนมิถุนายนกันบ้างไพ่ Queen of Cup นี่บอกได้เลยนะครับว่าตัวท่านเองนั้นน่ะจะมีเสน่ห์และตัวท่านเองนั้นจะเป็นคนที่มีบุคลิกที่น่าไว้วางใจ ท่านอยู่บ้านท่านดูแลครอบครัวได้ค่อนข้างดีนะครับครอบครัวของท่านนั้นมีความสุขแต่ว่าจะมีคนใกล้ตัวจะมีเพื่อนๆนะครับมาปรึกษาในตัวท่านนั่นเองตัวท่านอาจจะกลายเป็นศิรานีที่พร้อมจะให้คำปรึกษาคนอื่นๆนะครับผมคนที่มาพูดมาคุยกับตัวท่านแล้วเขาจะมองว่าตัวท่านนั้นเป็นคนที่มีเสน่ห์น่าไว้วางใจเพราะว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนที่พูดดีไม่เสแสร้งนั่นเองนะครับมีอะไรท่านก็พูดแล้วก็พูดแบบซอฟๆพูดแบบคนฟังแล้วสบายหูอย่างนี้เป็นต้นนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวท่านนั้นก็จะมีความสุขในครอบครัวของท่านครอบครัวของท่านก็จะดีมากๆเลยทีเดียวทุกคนมีความเข้าใจกันนะฮะแหมเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขจริงๆนะครับสำหรับชาวราศีมีนโดยรวมแล้วนะครับชาวราศีมีนแม้ว่าดวงการเงินของท่านจะไม่ได้โดดเด่นแต่ว่าจิตใจของท่านนั้นจะสุขสบายท่านที่ตกงานว่างงานก็จะได้งานใหม่สมดังใจ แต่ถ้าเป็นในเรื่องราวของความรักนั้นบอกได้เลยนะฮะว่าให้เตรียมรับซองสีชมพูได้เลยนะครับในปีนี้จะมีงานมงคลสำหรับชาวราศีมีนอย่างแน่นอนนะครับชาวราศีมีนขอให้ท่านมีความสุขมากๆนะครับในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือดวงของชาวราศีมีนในช่วงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเองนะครับหากว่าท่านชมคลิปนี้แล้วชอบฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องเปลวเทียนพยากรณ์ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะท่านจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองนะครับขอกราบเชิญชวนชาวราศีมีนทุกท่านเลยนะครับเมื่อท่านชมคลิปนี้จบแล้วขอรบกวนทุกท่านช่วยไปแสดงความคิดเห็นใต้คลิปให้ผมด้วยจะเป็นการติชมเพื่อให้กำลังใจกับตัวผมก็ได้และผมก็จะได้นำเอาคำติชมของท่านนี่แหละไปปรับปรุงพัฒนาช่องเปลวเทียนพยากรณ์ให้น่าสนใจให้น่าติดตามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ขอได้รับความขอบพระคุณจากผมอาจารย์นุช่องเปลวเทียนพยากรณ์พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ